เพราะศาสนาเนี่ยเป็นสากลเป็นเหมือนกันธรรมะเนี่ยใครปฏิบัติแล้วรู้เหมือนกันได้เหมือนกัน แต่ประเพณีเนี่ยเป็นของท้องถิ่นวัฒนธรรม เห็นไหมของเมืองกาญจน์เป็นแบบหนึ่งของอุบลแบบหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรม นะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราก็เลยเป็นจริงเป็นจังพระมาจังหันมาทำบุญต้องอย่างนั้นอย่างเงี้ย นะอันนั้นเป็นกรอบของประเพณี นะ เพราะฉะนั้น หลวงตา ถือว่าประเพณีอันดีงาม เพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสามัคคี เพื่อจะพาลูกหลาน รักษาประเพณีวัฒนธรรม แต่ต้องเข้าใจเรื่องแก่น ของใจของศาสนาจริงๆคือใจ ฮะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ ปฏิบัติได้เห็นไหมเข้าถึงได้ นะ แล้วก็ผู้ชายก็ไม่ต่างกันในทางศาสนา ไม่มีเพศ เห็นไหม หลวงตาบอกว่า ได้ยินและก็เคยพูดว่าพระเนี่ยเป็นเปรตมากกว่าโยม อันนี้ต้องวงจำกัดว่าพระกับโยมจำนวนเท่ากัน ถ้าพระ 2-3 แสนรูปโยม 2-3 แสนคนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว พระจะเป็นเปรตมากกว่าตกนรกมากกว่าได้ยินอันนี้ครูบาอาจารย์พูด แต่ไม่ได้หมายความว่า พระจำนวน 300,000 โยม ไม่รู้กี่ล้านคนไม่ใช่ นะ จำนวนนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโยมบางทีได้ใส่บาตรได้ทาน ในความหมาย แต่พระเนี่ย เอากินบุญชาวบ้าน ถ้าตัวเองไม่มีศีลไม่ปฏิบัติ <coughs> นะก็จะเป็นหนี้นั่นเอง เห็นไหมพวกเราชอบใช้คำว่าใช้หนี้สงฆ์ อันนี้เป็นประเพณีไม่ใช่ความจริง หลวงตาถ้ามองในยะของความเป็นจริงในสัจธรรม สงฆ์นี่แหละเป็นหนี้โยม คืออาศัยโยม นะ อาศัยโยม เพราะว่า <coughs> ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกรูป ต้องอาศัยบิณฑบาตอาศัยข้าวปลาจากโยม แม้จะเสนาสนะ อะไรก็ได้รับการสนับสนุนจากโยม เห็นไหม ถ้าพวกเราไม่ได้สนับสนุน พระก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้ ทำอะไรได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้น หนี้ตรงนี้เป็นหนี้กรรม ที่พูดหนี้ไม่ใช่หนี้ทรัพย์สินเงินทองเป็นหนี้กรรม หนี้การกระทำ นะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์พึงอาศัยโยม เลี้ยงชีพเห็นไหม เหมือนคนไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์บอกว่า ขอใช้หนี้ส่งหลวงตาก็พูดว่าเอ้า กูจ่ายเงินกู้จะเมื่อไหร่วะ จริงไหม ก็เผื่อเตือนสติว่า มันถ้าเราทานก็คือทาน มันจะใช้คำว่าใช้หนี้ นะ ทานด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธา ไม่ใช่ว่าไปใช้หนี้สงฆ์เนี่ย เพราะฉะนั้นบางคนก็จะไปวัดแล้วก็ ไปเหยียบดินจากวัดออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย นะอันนี้ติดหนี้พระติดหนี้สงฆ์ แล้วพระสงฆ์ออกไปข้างนอกไปเหยียบดินโยมเข้ามาวัดล่ะ ไม่ติดหนี้โยมเหรอ จริงไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเพณีเฉยๆเรียกว่าประเพณีในความเชื่อแต่ไม่ใช่สัจธรรม ไม่ใช่กรรมกรรมคือการกระทำ กันมะแปลว่าการกระทำ พระมาบวชเนี่ยไม่ใช่ว่ามีบุญนะ ไม่ใช่นาบุญอันเดียว ถ้ามาบวชแล้วเป็นพระเป็นชีเนี่ยไม่ใช่บวชแล้วได้บุญเลยถ้าประพฤติชั่ว มันก็ชั่วเหมือนเดิม นะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่กรรมหรือการกระทำนั่นเอง <coughs> บางครั้งบางที เฮ้ยพระองค์นี้พูด สวนไม่ใช่พูดเรื่องของความจริง ทุกวันนี้มันไปไกลมันกลายเป็นพราหมณ์ไปแล้ว มีแต่พิธีกรรมพิธีกรรมเนี่ยเป็นของพราหมณ์เป็นเทวนิยม แต่ศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยม คือเชื่อเรื่องกรรมไม่ใช่มีใครมาดลบันดาล นะโยมเอามือลงได้นะเอามือลงได้ตามปกติเนาะ ตามสบายเนาะ หลวงตาได้มาที่นี่ ด้วยแรงศรัทธาเหมือนกัน ด้วยแรงศรัทธา นะ หลวงตาไม่ได้พูดเล่นนะพูดถึงความจริง สถานที่ตรงนี้ หลวงตาเนี่ยเป็นคน ผลักดัน คำพูดเนี่ยแหละผลักดันว่า มึงทำที่พักที่อะไรไว้เผื่อมา เราจะได้มาใช้ประโยชน์ นะ มีสถานที่นั่งฟังธรรม สนทนาธรรมกัน มีที่พักอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนมาครั้งก่อน จนมันทำสำเร็จแล้ว มันทำเสร็จแล้วมันก็นิมนต์มา ถามว่า ตัวภรรยาน่ะศรัทธา หลวงตา อีมาริวันเนาะ แต่ตัวสามีเนี่ยเป็นคนดีมากๆมันก็เป็นคนดีนะ แต่มันไม่ได้ศรัทธาหลวงตาเท่าที่ควรมันศรัทธาเมียมัน เพราะว่า มันยอมเหนื่อยยอมแลกเพราะกลัวเมียไปบวช <laughs> กลัวเมียไปวัด สร้างตรงนี้ให้หลวงตามาไม่ต้องไปวัดก็ได้นะ <laughs> มันก็ทุ่มเท เห็นไหม โอ้คนเนี่ยยอมทุ่มเทเพราะความรักเนาะ ไม่รู้รักแบบไหนรักจนหลงหรือเปล่า ฮะ เพลงสายันสัญญารักจนหลงหลง หลงรัก นะ หลงยึดมั่นถือมั่น เห็นไหม ทุกข์นะ ทุกข์ไหม ทุกข์มากกลัวเมียไปวัดกลัวเมียไปบวชชีทุกข์ไหมล่ะ ถึงจะทำตรงนี้เสร็จก็ทุกข์ระแวง กลัวเสีย ทุกข์ไหม ทุกข์ ทุกข์ที่ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ความลำบาก แต่เป็นทุกข์ทางใจ ไม่ใช่ความยากจนนะทุกข์ตัวนี้คนรวยก็ทุกข์คนจนก็ทุกข์ทุกข์ทางใจ ทุกข์เพราะความกลัว ฮะ เห็นไหม กลัวเสีย ยิ่งรักมากยิ่งทุกข์มาก เห็นไหม ยิ่งรักมากยิ่งทุกข์มาก ความดีความรักเนี่ยดีไหม ลองคิดเอาว่าเหมือนยาพิษเหมือนกัน มันทิ้งยาก แต่ถ้าความไม่ดีเนี่ยเหมือนเมียไม่ดีเนี่ยจริงไหมทิ้งง่ายผัวไม่ดีทิ้งง่าย เห็นไหม ถ้าเมียดีผัวดีนี่โอ้ทิ้งยาก เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละตัวสำคัญตัวความดีนี่ถ้ายึดมากๆนี่ทุกข์เหมือนกันทุกข์มหันต์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า รักก็ทุกข์เกลียดก็ทุกข์ เห็นไหมแต่ความเกลียดเนี่ยทิ้งง่ายกว่าละง่ายกว่า ฮะ เห็นไหม เหมือนพ่อแม่รักลูกรักอะไรก็ตามเหมือนเรายึดสมบัตินี่ของกู ฮะ จริงไหมไม่รู้จะได้ครอบครองนานเท่าไหร่ อ่ะ จริงไหม นี่ วันนี้หลวงตาว่าจะไปเยี่ยมมันอยู่ <coughs> นะ ทำเสร็จปุ๊บน็อกเลย อ้าวไหนบอกแข็งแรงล่ะ ไหนบอกมั่นคงล่ะชีวิตเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆช็อตไปล่ะ ไม่ใช่ป่วยนะ เห็นไหม ไม่ใช่อายุมากเราจะตายไม่ใช่นะอายุน้อยก็ตาย แค่พักกันประมาท นะ วันนั้นอิมริวันวิดีโอคอล นะ ให้หลวงตาเห็นมันใส่ เครื่องช่วยหายใจ หลวงตาเลยบอกว่าเป็นไงล่ะไอ้เกอ ฮะ มึงเข็ดไหมมึงไม่ได้ฝึกลมอ่ะตอนลมจะขาดเนี่ยอึกอักเนี่ยมึงเป็นยังไง ฮะมึงเห็นโทษหรือยัง ไหนบอกมึงแข็งแรงอ่ะ ฮะ ตอนจะหายใจไม่ออกเนี่ยมันอึดมันแน่นมันเสียดมันแทงมากเลยนะคนไม่ฝึกอานาปานสติไม่ฝึกลมไม่ตามดูลมเนี่ย หลวงตาเนี่ยตอนใกล้จะตายเนี่ยมันเสียดแทงนะมันมีอะไรเข้ามามันจะทำให้หายใจไม่ได้ ฮะ อันนี้หลวงตาเนี่ยฝึกเองนะมันเป็นมาหลายครั้ง เพราะเราฝึกเรารู้เนี่ยเราตามดูลมอยู่เวลามันจะตายเนี่ยอยู่ดีๆมันก็อึกอึกอึกมันหายใจไม่ได้เลยนะแน่นเข้าแน่นเข้าเสียดจุกเข้ามานะ ถ้าเราฝึกอานาปานสติเนี่ยฝึกธรรมะเนี่ยฝึกปฏิบัติ เราจะได้เปรียบ เราจะตามรู้ตามดูมัน เห็นไหมพอปล่อยจริงๆเอ้า มันไม่หายใจก็ได้ นะ เรียนรู้นะไม่หายใจก็ไม่ตายแปลกมากๆถ้าฝึกอานาปาเนี่ย หลวงตาเคยนั่งปุ๊บเนี่ยมันลมมันหดเข้ามาเนี่ยไม่หายใจเลยอยู่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง เอ้า ฮะไม่หายใจมันก็อยู่ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้น สมบัติทรัพย์ที่แท้จริงที่เราจะได้ใช้เนี่ย คือตรงนี้ ได้ใช้ทุกคนเป็นประโยชน์ตอนใกล้นี่แหละตอนนั้นแหละ จะบอกให้ เพราะนั้นอย่าประมาทนะอันนี้เป็นทรัพย์อันเลิศ อานาปานสติเนี่ย นะ หลวงตาเนี่ย ฝึกปฏิบัติเนี่ยเห็นไหมที่วันที่18 กุมภาพันธ์ปี58เนี่ย อาจารย์จนเอาตำรวจเอาอะไรมาชันสูตรนะว่าหลวงตาตายเพราะหลวงตาไม่หายใจ เห็นไหม 10 กว่าชั่วโมงนะ หลวงตาเนี่ย เขาจับพลิกจับไข่เยาฮะ ตรวจชีพจรดูเปิดม่านตาดูจนลงมติกันว่าตายแล้ว ทำไมหลวงตารู้เพราะหลวงตาไม่ได้ตาย เขาทำอะไรนี่รู้หมด ฮะ ขนาดเขาเปิดตาเนี่ย ฉายไฟส่องดูม่านตาอะไรก็ไม่รู้เขาทำหลวงตาก็รู้ว่าเขาทำแต่เหลือแต่ตัวรู้อยู่อ้าว เห็นไหม แล้วเขาคุยนี่ก็ได้ยินเสียงหมด แต่เรา ไม่หายใจแค่นั้นและปฏิกิริยาของชีพจรอะไรมันดับหมด มันหยุดทำงานหมด10 กว่าชั่วโมง เห็นไหม ตั้งแต่6 โมงเย็นยัน7 โมงเช้า7 โมงกว่าๆค่อย ลุกขึ้นมา เห็นไหม เราเลยได้เรียนรู้อานาปานสติไหมการตามดูลมรู้ลมไม่หายใจก็ได้ จนคนทั่วไปบอกว่าตาย ที่จริงเราไม่ได้ตายหรอก เพราะเราฝึกอานาปามานาน เห็นไหม ทุกวันนี้เหมือนกัน บางทีไปนั่งเนี่ยดึกๆมาเนี่ยตี 3 ตี 4เนี่ยตี 1 ตี 2ลุกมามานั่งมันนั่งเองของมัน นั่งแป๊บมันลมหายใจหดเข้าหดเข้าพอไม่หายใจก็นั่ง เฉยๆอยู่ เห็นไหม2 3 4 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร จนเรียนรู้ว่าในร่างกายเรามีลมอยู่ทุกอนู นี่มันได้เปรียบตรงนี้ นะ ได้เปรียบมากๆเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงนำเอาธรรมตัวนี้อานาปานสติสมาธิมาแนะนำมาเสนอ มา อยากให้พวกเราเนี่ยลองดู ไม่จำเป็นต้องนั่ง อานาปานสติ นะ นอนก็ได้ หาเก้าอี้นั่งดีๆดูลมก็ได้ เดินก็ได้ยืนก็ได้เห็นไหมมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัย อานาปานสติสมาธิเห็นไหม หลวงตาทำได้ผลมาแล้วถึงมารับรองได้ นะ เพราะฉะนั้นอานาปานสตินี่แหละคือ ธรรมะเป็นยอดมงกุฎเพชรแห่งกรรมฐาน ที่จะนำพา พวกเราได้ใช้แน่นอน เป็นทรัพย์อันประเสริฐที่พระพุทธเจ้ามอบให้พวกเรา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ พระองค์ถึงได้รับรองของอานิสงส์ของอานาปานสติ เห็นไหม ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ รู้แค่ลมหายใจหายใจเข้าหายใจออก ก็ไม่รู้อะไรหรอก ตรงนี้มันรู้มากแหละความคิดมันเยอะ ฮะ มันฟุ้งซ่านมันคิดไปทั่วมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอดูลมมากๆหดเข้าหดเข้าความคิดก็หยุดมาได้เหมือนกันอ้าว เราไม่ได้ไปห้ามมันหรอกพอฝึกไปมากๆมันล็อกเลย หยุดชะงักเลยความคิดไม่มีเลยเห็นไหมเงียบหายไป นั่งดูเฉยตามรู้ตามดูอ้าวมีแต่ความว่างว่างจากความปรุงแต่งนี่แหละว่างจากสภาวะอารมณ์หลายๆอย่างที่เราเคยเป็น ฮะแล้วมันจะเอาทุกข์มาจากไหนล่ะ ในเมื่อมันไม่ปรุงไม่แต่ง มันก็สงบระงับในสั้นเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้นอานาปานสติเป็นตัว ไปขับเคลื่อนกระบวนการของจิตของ ความคิดหลายๆอย่างให้มันสงบระงับลงได้ เห็นไหม เพราะนั้นลองฝึกดูไม่ต้องมาเชื่อหลวงตาหรอก แต่ฝึกให้จริงจังนะฝึกแบบว่านอนดูนะตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าเราตื่นปุ๊บมาเนี่ยตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาเรากลับมาดูลมก่อนให้เป็นนิสัยแค่นั้นก็ได้นะ ดูลมก่อนดูสัก10 นาที5 นาทีก่อนจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรไงลุกดูจนเป็นนิสัย ไม่ได้กำหนดว่าการไหน ดูได้เลย นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตั้งนะโมไม่ต้องไปอะไรเลยอานาปานสติสมาธินี้นะ ลองดูฝึกลองดูนี่ เราอยู่มาในโลกนี้ หลายปีแล้ว เหลือบั้นปลายในชีวิตเนี่ยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราจริงๆตอนนี้สมบัติพวกนี้เราอาศัยแค่มีชีวิตอยู่แค่นั้นแหละ ชั่วคราว จะบอกให้ช่วยเราไม่ได้หรอกถึงเวลานั้นพวกนี้ช่วยไม่ได้จริงๆระลึกไม่ได้ นะมีแต่ความกลัวที่จะไปข้างหน้า พอชีวิตระหว่างความเป็นความตายเนี่ยมันจะไม่ห่วงพวกนี้แหละ มันจะน่ากลัว ว่าสิ่งข้างหน้าระหว่างเส้นได้บางๆเนี่ยระหว่างตอนมีชีวิตกับจะไปข้างหน้าเนี่ยมันเราไม่รู้ว่าเราจะไปเผชิญกับอะไร และเราจะไม่รู้จักใคร คนที่รู้จักในโลกนี้จะไม่ได้ไปกับเรานะ มันน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นทำไมรู้ขนาดนี้เพราะคนเคยตายมา หลวงตานี่หลายครั้งนะที่ยอมสละชีวิตเนี่ย นะ ตอนนี้โอ้น่ากลัวมากตอนมันจะอึกอึกอักเลยนะตัดสินใจทิ้งเลยเนี่ยทิ้งชีวิตเลย ปุ๊บลงไปอ้าวไม่ตายนี่หว่าแต่มันจะกลัว วูบไปเนี่ยวูบไปเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากแล้วจะไปเชิญเราจะ ไปพบไหนอ่ะ ซึ่งมันไม่แน่นอนเลย นะ ถ้าไปในทางไม่ดีล่ะ ทุกคนบอกว่าแล้วถ้าตายแล้วศูนย์ไปเลยล่ะถ้าศูนย์น่ะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ศูนย์ล่ะ ฮะ เราทำไว้ทำบุญกุศลไว้ทำอะไรไว้เนี่ยตายแล้วศูนย์ไปไม่มีปัญหา ไม่ขาดทุนหรอกช่างหัวมันเพราะเราสร้างไว้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่ศูนย์ล่ะ ถ้ามันเป็นล่ะ เหมือนหลวงตาเคยอุปมาบอกว่า เราจะไปกรุงเทพเนี่ย สมมติว่าเราจะไปกรุงเทพเนี่ย เราไม่มีเงินค่ารถ เราไม่มีบ้าน พัก ฮะ มึงจะลำบากไหมเดินทางไกลเนี่ย ฮะ แต่ถ้าเรามีบ้านมีรถเราสบายใจไหม มีตังติดกระเป๋าไปฮะ จริงไหม ถ้าเราตายปุ๊บมันศูนย์เนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ศูนย์เราจะเดินทางแบบนี้ทางไกลเขาเรียกว่าภพเนี้ยเดินทางไกลละ อย่างที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ย ถ้าเรามีเงินมีบ้านมีรถเราก็สบายใจเห็นไหม แต่ถ้าเราไม่มีเลยล่ะไม่ได้ทำอะไรไว้อะ ทำแต่บาปทำแต่ความชั่วช้าลามกไว้ล่ะ ฮะ ถ้ามันไม่สูญเนี่ยโอ้ย ฮะ นี่ มันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเราจะเอาความสงสัยว่าเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เราต้องฝึกหัดให้รู้แจ้งในวิถีชีวิตของจิต นะการอิสระจริงๆคือจิตนะอิสระที่พ้นออกจากความผูกมัด นะตรึงไว้ในตัณหาราคะเนี่ย นะ ส่วนร่างกายก็เหมือนเดิม เพราะตัวนี้มันไม่รู้เรื่องหรอก มันก็แค่กระดองหนึ่ง พอตัวนี้ออกไปมันก็ไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ไอ้ตัวข้างในเนี่ย ไอ้ตัวนี้ตาย แต่ว่าไอ้ตัวนั้นไม่ตาย เห็นไหมไอ้ตัวนี้ก็ไม่แก่ด้วยนะ เชื่อไหม ไอ้แก่ในตัวเนี้ย เชื่อไหมว่าจิตของคนเนี่ยไม่เคยแก่ อาจจะอายุ80 90ก็ตามไม่แก่ นะแต่กลัวเป็นไอ้เนี้ยหลอกลวงเป็น แต่ไอ้ร่างกายเนี่ยกลัวไม่เป็นแต่ตายเป็น เพราะไม่รู้เรื่องที่รู้เรื่องคือตัวเนี้ย ไม่แก่ มันจะตายได้ยังไง จริงๆความรู้สึกนึกคิดสิไม่เคยแก่หรอก นะ จะบอกให้ อายุเนี่ยหลวงตา60กว่าแล้วเนี่ย ยังนึกว่าตัวเอง17 18อยู่เห็นไหม จริงๆฮะ แต่แค่ไอตัวที่ใช้งานมันเนี่ยมันเสื่อมเฉยๆแต่ไอตัวจิตเนี่ยไม่เคยแก่จะบอกให้ ตัวจิตตัวใจไม่เคยแก่ นะไม่ว่าใครหน้าไหนยังไงไม่เคยแก่เพราะมันไม่เคยแก่ไม่เคยตาย แต่หลอกลวงเป็นกลัวเป็น นะ จำไว้เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก นำศีลธรรมกลับมาฝึกเขา เอามาให้เขาให้เขาได้รู้นำเอาปัญญามาให้จิตเรารู้ปัญญาจิตที่มีปัญญา จะได้ดูรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกแล้วก็พัฒนาขึ้นไปจนรู้แจ้ง ในความเป็นจริงในสัจธรรมในธรรมชาติตัวนี้เนี่ยเรียกว่ารู้แจ้ง ในธรรมทั้งหลายธรรมก็เหมือนกับจิตนี่แหละ ในภพทั้งหลายจิตนี่แหละสร้างภพ เพราะฉะนั้นจักรวาลทั้งหลายรวมอยู่ในตัวนี้ รวมอยู่ในจิตที่มันคิดปรุงแต่งเป็นโน่นเป็นนี่อยากโน่นอยากนี่เป็นสารพัดสารเพแต่ละนาทีแต่ละวันนะนั่นแหละคือภพในปรมัตถธรรมที่แท้จริง นะ วันนี้หลวงตาได้มา อะไรนะ ลาดหญ้าเหรอ ลาดหญ้า ลาดหญ้ากับลาดหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> บังเอิญ2 วันมานี่ก่อนจะมาเนี่ย ฟันโยกอยู่ดีๆก็ฟันโยกบวม ได้กินยาแก้อักเสบหมอเขาจัดให้ ยาแก้ปวดเห็นไหมบวมอยู่เนี่ย ฮะ แต่นิดๆว่าได้โอ้โหขึ้นสมองเลยนะ <laughs> แต่ก็ ออกมาคุยได้ นะออกมา ได้เหมือนปกติอยู่แต่ว่ารู้สึก จับแต่ไม่ได้เนี่ย ฟันมันโยก อยู่ดีๆก็โยก นะ โอ้กรรมกูเนาะใช้งานมันมานานมั้ง ฮะ ไม่เป็นไรเนาะหลวงตายังอยู่อีกคืนหนึ่งเนาะวันนี้ก็สมควรเดี๋ยวค่อยสนทนาธรรมกันต่อเนาะ วันนี้จะยกเอาตรงนี้เป็นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เราจะทำตามวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสะครังเอวเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะจะมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวา นานาสิริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุสาธุสาธุ